สวัสดีครับ กิตติครับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับสองช่องทางในการติดตามข้อมูลครับผม แนวทางฮานอยมื้อนี้ครับฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ครับ ด้านซ้ายมือนะครับได้กรอบสี่เหลี่ยมคือผลหวยฮานอยเมื่อวานครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ครับผม ตามภาพเลยครับ เมื่อวานเข่าบ่ถ้าตามมาตรฐานที่ผมว่างไว้คือเลขรูดยังหน่อยๆต้องมาจากสองน้อยครับผม เมื่อวานให้รูดศูนย์ครับ กะจับตัวรูดถูกอยู่เนาะก็มี ห้าหกศูนย์ กาชาดครับผม แล้วก็แปดศูนย์ พิเศษเนาะศูนย์แปดห้าเนาะแปดไม่เลยพี่น้อง หนึ่งสองสามมาสามน้อยครับ เฉพาะกิจนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยแปด นะครับต่อเนื่องจากวันที่ยี่สิบสองเลยนะนะครับยี่สิบสองนี่กับแปด ยี่สิบสามกับแปดครับผม พิเศษดีครับผมพิเศษกับศูนย์แปดห้ากับแปดศูนย์นะ มาทิมท้ายด้วย วี ไอ พี ครับผมสามสามแปดกับสองห้า คือ แปดติดต่อกันสองมือนะครับผม บ่มีเลขแปดเลยแนวทางเมื่อวานนะครับ อ่ามื้อนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามครับยังใส่สูตรเก่าอยู่ เพราะว่ายังมีเลขเด่นอยู่เลขศูนย์เมื่อวานเขาก็เด่นนะครับผม ผมให้ศูนย์กับสองเนาะเป็นตัวเด่น สองมาแค่น้อยเดียวคือน้อย วี ไอ พี ครับมามาหลักสิบเนาะ เอ่อเลขเด่นครับให้เก้ากับสามครับผมเลขรูดให้เก้าครับผมว่างเก้าด้วยมื้อนี้ อ่ามื้อนี้ว่างตามสูตรเลย แล้วก็ตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งของเลขศูนย์เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานตำแหน่ง ที่หนึ่งเด่นที่สุดนะครับในเลขวิ่นหาตัวของผมเนาะก็คือเลขศูนย์เมื่อวานศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับ ตัวรองก็คือเลขสามครับผม สูตรของผมก็คือเลขหาตัวนี้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับแต่ แต่สมมุติว่า มันหาเลขเด่นบ่ได้ในงวดก้อนหน้านะครับสมมุติว่าเมื่อวานผมให้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เนาะ แล้วบ่มีเลขเด่นเลยจากตัวแต่ว่าแต่ว่ายังสิใส่สูตรเก่าอยู่เพราะว่ามันเพิ่งหลุดเนาะอันนี้คือยกตัวอย่างเนาะมันเพิ่งหลุดแค่วันเดียวเนาะอ้าวก็เอาตำแหน่งที่หนึ่งเป็นตัวเด่น กับตำแหน่งสุดท้ายคือเลข เลขสี่เนาะอันนี้ยกตัวอย่างเมื่อวานเนาะ อ่ะยกตัวอย่างมาเลยตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งสุดท้ายเป็นตัวเด่น ส่วนที่เอาตัวรูดครับก็เอาตำแหน่ง ที่หนึ่งเป็นตัวรูดนะครับ ตามเลขเก่าแต่ว่าเมื่อวานนี่มันเลขศูนย์มันเด่นไงนะครับ เด่นแล้วก็เข้าชุดเลขรูดพร้อมเนาะหกศูนย์แปดศูนย์จังซี่ หลักร้อยก็ยังเข้าอยู่เด้ถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับผมวิ่งบนวิ่งล่างเข้าเลยเด้นี่ สองตัวเน้นๆครับเก้าสาม เก้าศูนย์ สามศูนย์ครับ ศูนย์มาเพิ่มเติมก็เพราะว่า ตามที่ผมเคยบอกไว้แหละตามสูตรครับ พอไม่มีเลขเด่นแค่ตัวเดียวเนาะ คือเลขศูนย์นะครับตำแหน่งที่หนึ่งเมื่อวานมื้อนี้ตรงกับเลขเก้านะครับ ตำแหน่งเด่นเก้านะครับ สามนี่ตามสูตร ศูนย์นี่ก็ตามสูตรครับเก้าสาม เก้าศูนย์ สามศูนย์ครับผม ไล่กันไปแบบนี้นะครับ เด่นเด่น เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสามเด่นสี่เด่นห้านะ <laughs> ตามนี้ครับผม สามตัวเน้นๆศูนย์เก้าสาม หนึ่งเก้าสาม สองเก้าสามนะครับ ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆไปครับผม ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็ คือที่ผมเคยบอกไว้แหละเลขเด่นนะครับ เอาไปวิ่นกับเลขวิ่นหาโตเนาะ เลขเด่นสองโตเนาะเก้าเก้าสามนะครับไปวิ่นกับเลขวิ่นหาโตกลับพร้อมบนล่างพร้อมนะครับ ถามว่าหลายมันก็หลายอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็อยู่ในกรอบที่สามารถที่กำไรได้ หรือเลขรูดครับ ถ้าเป็นล่างแนะนำให้รูดครับถ้าเป็นบนมันมีสามหลักเนาะหลักถ้ามันออกหลักลอยมากแต่เจ้าไปรูดกับบ่ได้หยัง นะครับคือเมื่อวานนี่ให้รูดศูนย์เนาะ ศูนย์แปดห้านี่มันเป็นอยู่หลักร้อยเนาะ มันก็แล้วแต่มือครับแล้วแต่จังหวะพร้อม มันบ่มีสูตรใดนิ่งครับบ่มีอาจารย์ใดให้เลขถูกได้ทุกงวดครับผม หรือแต่อยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็อีกเลขห้าตัวด้านบนนะเลขวิ่นห้าตัวครับวิ่นเป็นเลขชุดสองตัวได้ยี่สิบห้าชุด บนล่างห้าสิบชุดหลายว่าหลายครับแต่ว่าก็ได้กำไรอยู่เด้ แต่ว่าผมว่านี่บ่มีเลขเข้าชุด เออ บ่มีเข้าชุดสองตัวสามตัวจากเลขวิ่นห้าตัวเลยเมื่อวานนี่ อามีถ้าเลขรูดอย่างเดียวเลย ส่วนวิ่นเป็นเลขชุดสามตัวมันสิได้สิบชุดครับแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามผมแบ่งปันไปแล้วสามชุดนะครับจากเลขเด่นเนาะ โอเคครับมันมันสุขุสุขคนครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากช่องทางการลงทุนด้วยครับอยู่ในช่องกล่องคอมเมนต์นั่นแหละนะครับผมทิ้งไว้แล้ว เป็นบ้านมหาครับผม หุ้นน้อยลาว มือหวยไทยออกก็มีครับผม มีถูกหวยครับทักแอดมินเข้าไปได้เลยครับผม